สวัสดีค่ะ ระหว่างรอเพื่อนสาวลงไปซื้อกาแฟนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแชร์เทคนิคดีๆอีกเทคนิคนึงค่ะอ่ารู้ไหมคะว่าเวลาเราเลือกที่จะใส่เครื่องประดับอะเราจะเลือกเครื่องประดับอะไรที่มันเหมาะกับตัวเรา ระหว่างเครื่องเงินกับเครื่องทองนะคะ วันนี้มีวิธีเทคนิคง่ายๆค่ะ มาเลือกเครื่องประดับที่เหมาะกับตัวเรานะคะ โดยการที่เราเนี่ยสังเกตบริเวณเส้นเลือดที่ข้อมือเราค่ะ ถ้าเส้นเลือดบริเวณข้อมือของเรานะคะ เป็นสีเขียว หมายความว่า undertone หรือโทนสีผิวที่แท้จริงของเราเนี่ยเป็น warm tone หรือโทนอุ่น เครื่องประดับที่เหมาะกับเราก็จะเป็นทองค่ะ อ่าถ้าเส้นเลือดใหญ่บริเวณข้อมือของเรานะคะ เป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงิน หมายความว่า undertone หรือโทนสีผิวที่แท้จริงของเรานั้นน่ะเป็น cool tone หรือว่าโทนเย็น เครื่องประดับที่เหมาะกับเราก็จะเป็นเครื่องเงินค่ะ เครื่องเพชรนะคะ และถ้าเส้นเลือดใหญ่บริเวณข้อมือของเราเป็นสีเขียว ผสมกับน้ำเงินผสมกับม่วง หมายความว่า undertone หรือโทนสีผิวที่แท้จริงของเราอะค่ะ เป็น neutral tone หรือโทนกลาง เครื่องประดับที่เหมาะกับเราก็จะเป็นพวกสี rose gold นะคะ หรือว่าจะใช้เงินหรือทองก็ได้ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะเลือก